สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรดีคะ
เล่นค่ะ
เล่นป๊อปอิทกัน
ได้ ได้
นี่อันแรกนะ กดเลย สนุกไหม
ของใครนี่
สนุก
ใช่ของเจ้าหรือเปล่า มันมีชื่อเลย
ใช่
ทีครับ ข้าไม่เล่นฟรีไฟ
อันต่อไปนะ อันต่อไป เป็นกระเป๋า กดไม่ได้เลย นกพูดได้นะคะ
ใส่หมวก อยากถือกล่องนี้แบบ แล้วลองเอากล่องนี้เขาดู เอากล่องนี้ เอากล้องนี้ถ่ายเอา
เดี๋ยวเราจะให้ดูป๊อปอิททั้งหมดนะคะ นะคะ
เกลียดมาก
นี่ค่ะ เยอะไหมคะ กาแฟพูด
กดอันนี้ กดอันนี้
ฮะ
อะไรอ่ะ
ยึดเอาไป
โชคดีเหรอ ของโชคดีเหรอ
ป๊อปอิท
ของโชคดีเหรอ มันไม่เห็นนะ
เรามีป๊อปอิทเยอะนะคะ